มันก็เหมือนกับคำพูดที่หลาย ๆ คนเคยเปรียบเทียบไว้เนาะเรื่องของลาปีนต้นไม้ เอาลิงมาว่ายน้ำดังนั้นน้องจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองมีความสามารถอะไร น้องๆที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่น่าจะทราบดีว่าเป็นช่วงที่ค้นหาอัตลักษณ์ตัวเอง หาเพื่อน หาแฟน หากลุ่มแก๊งของเขา ดังนั้นคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครหรือชอบอะไรเนี่ยมันล่องลอยมากเลยคุณพ่อคุณแม่ เราจะหาคนที่ใกล้กับเราในการคบหาเขาถูกไหมคะดังนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าฉันเป็นใครอ่ะเขาจะทดลองคบเพื่อนไปเรื่อยๆในแต่ละกลุ่มถ้ากลุ่มไหนได้รับการยอมรับเขาก็อาจจะปรับตัวเองให้เข้ากับกลุ่มนั้น ประเด็นก็คือว่าเราจะมั่นใจได้ยังไง ว่ากลุ่มเพื่อนที่น้องไปอยู่เนี่ย มันจะดีสำหรับน้อง หากน้องไม่ได้ค้นหาตัวเองและไม่ได้เจอตัวเองก่อนที่จะไปเลือกคบเพื่อนในกลุ่มแก๊งนั้นๆนอกจากนี้นะคะ ก่อนที่น้องจะเป็นช่วงวัยรุ่นเนี่ยช่วงวัยอนุบาลและวัยประถมสำคัญมากในการทดลองหลากหลายอย่าง ในการหาประสบการณ์ที่หลากหลาย เพื่อที่จะรู้ว่าฉันชอบ ฉันถนัดและฉันเก่งอะไร คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังคลิปนี้อยู่อะค่ะครูฝ่ายเชื่อว่า ทุกคนอยากให้ลูกประสบความสำเร็จ ประเด็นก็คือเรามานิยามกับความสำเร็จคืออะไร ความสำเร็จคือการชนะทุกเกมที่เขาลงแข่งชนะทุกอาชีพที่เขาได้ทำหรือเปล่า หรือความสำเร็จมันเป็นแค่เพียงเขาเป็นท็อปของอาชีพนั้นก็เพียงพอแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมน้องถึงจำเป็นที่จะต้องรู้จักตัวเอง เพราะการที่น้องรู้จักตัวเอง มันจะทำให้น้องรู้ว่าเขาควรลงแข่งในเกมไหน เขาถึงจะเป็นท็อป และนั่นคือนิยามของความสำเร็จที่คุณพ่อคุณแม่น่าจะอยากเห็น มันก็เหมือนกับคำพูดที่หลาย ๆ คนเคยเปรียบเทียบไว้เนาะเรื่องของลาปีนต้นไม้ เอาลิงมาว่ายน้ำเอาม้าไปบินอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นน้องจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองมีความสามารถอะไร หรือตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนสัตว์ประเภทไหน ถ้าไม่เคยได้ลองว่ายน้ำไม่เคยได้ลองปีนต้นไม้ ไม่เคยได้ลองบิน เขาจะไม่รู้เลย ดังนั้นได้ให้เขาลองทำมากกว่าแค่เรียนหนังสือในห้องเรียน